เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ฟรีค่ะ หลังจากลงทะเบียนแล้ว คุณสามารถใช้ สามจี ของ DTAC ที่มีให้บริการอยู่แล้วได้ตามปกติ ในส่วน สามจี ใหม่จะเริ่มทยอยเปิดใช้ปลายเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว ท่านสามารถแจ้งเรื่องที่ต้องการให้พนักงานดำเนินการ โดยพิมพ์ข้อความแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ หนึ่งหกเจ็ดแปดเก้า ได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ เช็คยอดใช้งาน ยอดยอดใช้งาน ยอดค้างชำระ และชำระเงินผ่านบัตรเครดิต กรุณารอสักครู่ ระบบกำลังโอนสายไปยังพนักงานค่ะ หลัง
มีโอกาสสิบครั้งนะครับ ทำได้เพียงหนึ่งครั้งก็ถือว่าผ่านแล้ว
DTAC สวัสดีค่ะ
For English, please press double seven. 日本語ははちじゅうはち番号を押してください。
วันนี้ DTAC ให้คุณลงทะเบียนขอใช้บริการบนโครงข่ายใหม่ไปเน็ตได้แล้วเพียงกด ดอกจันสามพัน ดอกจัน เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ฟรีค่ะ หลังจากลงทะเบียนแล้ว คุณสามารถใช้ สามจี ของ DTAC ที่มีให้บริการอยู่แล้วได้ตามปกติ ในส่วน สามจี ใหม่จะเริ่มทยอยเปิดใช้ปลายเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ